ก็สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาต่อสายไฟครับผมก็เป็น yamaha rx s นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ซี ซี ครับ ตัวนี้ก็เป็นดัดแปลงเป็นสวิตช์เทน่านะครับเป็น ของ Honda เทน่า อ่า ปรากฏว่าสายครับผมมันไม่เหมือนกันครับ ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสีแต่ละรุ่นสีแต่ละ ประเภทของรถมันเป็นแบบไหนนะครับผม ครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูที่ไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวของไอ้เจ้าสวิตช์เทน่าซ้ายขวานะครับผม อ่าซ้ายขวา ถ้าฝั่งซ้ายก็จะเป็นสีออกฟ้าฟ้านะครับผม ถ้าฝั่งขวาก็จะเป็นสีส้มนะครับผม สีส้มเป็นฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ให้เราต่อสายกับสายไฟเลี้ยวยามาฮ่าเป็น สีเขียวเข้มนะครับ สีส้มนะครับ อ่าส่วน สีฟ้าของ Honda นะครับเราก็จะมาใส่กับสีน้ำตาลนะครับซึ่งจะเป็นสาย สีของไฟเลี้ยวของอ่ายามาฮ่าโดยตรงนะครับผมน้ำตาลออกดำๆนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับผมไฟหน้าก็ ถ้าเป็นของ Yamaha ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟเข้านะครับผมสายไฟเข้ามาจากสวิตช์ มาจากคอยล่างตัวไอ้มัดไฟนะครับผมผ่านแผ่นชาร์จมานะครับ ก็จะเข้ามาสายสีเทานะครับ เพื่อจะผ่านไอ้เจ้าสวิตช์ เปิดปิดตัวนี้นะครับผม ครับไฟสูงไฟต่ำก็ เป็นสีเหลืองนะครับและก็สีฟ้านะครับผม สีขาวนะครับผมสีขาวแล้วก็สีฟ้านะครับส่วนสีเหลืองตัวนี้เป็นจะเป็นของสีของ Yamaha นะครับผม ก็เป็นสายเก่าของ Yamaha ก็ ง่ายๆครับวิธีการต่อ ก็ ต้องศึกษาไอ้พวกสีสายไฟแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับรถแต่ละรุ่น ก็ทำมาคนละสีแล้วก็ เอามาแบบ มาใช้งานเอามาต่อ ให้มันเข้ากันง่ายๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเทสไฟนะครับคราวนี้ ฝั่งซ้าย โอเคครับไฟหน้าตัวเปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ไฟต่ำไฟสูงครับ ก็ครบแล้วนะครับวิธีการต่อสายไฟครับ ก็ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดงงหรือว่า ต่อไม่เป็นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ